สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเพลงและก็ MV ผูกกรรมที่ก้องห้วยไร่ครับได้ขับร้องและได้ถูกปล่อยออกมาในเวลา 9:09 น.นะครับของวันที่ 9 ถือเป็นวันเวลามงคลให้เพลงนี้เจริญรุ่งเรืองและก็ก้าวหน้าพูดถึง MV ผูกกรรมครับเป็นเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งซึ่งเธอได้จมน้ำไปนะครับที่เราเห็นก็คือครอบครัวของเธอได้ออกตามหามีพิธีกรรมเรียกตามแม่น้ำโขงที่มือของคุณแม่นะครับถือเครื่องทำพิธีเอาไว้ตัดภาพกลับมาแม่ได้พบกับร่างของเด็กหญิงที่ริมน้ำโขงร่างที่รวยรินของเธอครับเมื่อเหลือบมองที่ด้านซ้ายมือในด้านหน้าจะปรากฏหางของสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่กระโดดลงไปในน้ำเห็นแค่นี้ถ้าคาดเดาหลายคนคงเชื่อว่านี่คือพญานาคไม่ใช่หางของปลาแน่นอนนะครับใหญ่ยักษ์ซะขนาดนั้นนั่นแหละครับอันนี้แล้วแต่ความเชื่อแล้วก็ดุลพินิจของทุกคนตัดภาพกลับมาก็คงเป็นอีกยุคหนึ่งที่เป็นยุคของวัยรุ่นหนุ่มสาวที่ได้เติบโตขึ้นมาชายหนุ่มคนหนึ่งนั่นคือนุกธนดลเขาได้นั่งเศร้าอยู่บนเรือประมงในความคิดพลันนึกถึงเรื่องราวในอดีตเหมือนกับว่าเขากำลังมีความรักอยู่มีฉากแห่งความทรงจำที่นุกและสาวน้อยได้เอาพานบายสีมาลอยน้ำรวมถึงฉากร่องเรือพร้อมกับสบตาหวานๆใจของนุกไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ในแขนด้านขวาของเขามีกำไลอยู่ไม่รู้ว่านี่คือกำไลอะไรมีใครให้มาหรือเปล่าแต่มันมีความลึกซึ้งแน่นอนน้ำตาของนุกค่อยๆไหลออกมาจากดวงตาของเขาซึ่งเราไม่รู้ว่าความรู้สึกของนุกนั้นมันเกิดจากอะไรในขณะที่ภาพตัดมาทำให้เรารู้ว่าสาวน้อยที่เขาชมชอบอยู่นั้นและรู้สึกดีด้วยกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานตามพิธีกรรมของอีสานมีพานบายสีสู่ขวัญในขณะที่นุกได้นั่งร่วมพิธีนั้นด้วยในขณะนั้นนุกก็พลันนึกถึงอดีตอีกครั้งหนึ่งความสุขที่ได้พบพานความสุขที่ได้เคียงใกล้ได้เคยปล่อยโคมด้วยกันเรื่องอดีตที่เธอถูกทำร้ายและนุกนี่แหละที่คอยดูแลเธอและหยิบยื่นยาให้ก่อนที่แฟนของเธอจะพากลับไปมีครั้งหนึ่งที่นุกได้มอบของแทนใจให้แก่เธอนั่นคือแหวนช่วงเวลาสั้นๆนั้นคือความรู้สึกนึกคิดที่นุกไม่อาจลืมได้ในขณะที่สู่ขวัญอยู่นั้นนุกได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกเศร้าและเขาก็ได้เดินจากไปสาวน้อยได้แต่จ้องมองและพยายามตามนุกมาจนถึงริมแม่น้ำโขงนุกธนดลได้แปลงกายเป็นพญานาคใช่ครับพญานาคเธอมองและเหมือนจะจดจำได้ว่าคนที่ช่วยเธอในตอนที่เธอจมน้ำนั้นคือชายที่อยู่ตรงหน้าเธอนั่นคือพญานาคนุกธนดลทั้งคู่ได้หันสบตากันก่อนที่นุกจะจากไปแม้ทิ้งเพียงร่องรอยไว้แต่เขาก็ยังมีของแทนใจหนึ่งสิ่งหลังจากการหายไปความรักของนาคและมนุษย์ก็ได้สิ้นสุดลงเพียงเท่านั้นน้ำตาของสาวน้อยเริ่มไหลลงบนพื้นเพราะกว่าจะรู้เรื่องราวเขาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วภาพตัดมาถึงตอนจบน่าจะหลังจากนั้นเราเกือบ40 ปีเธอได้ไปวัดและได้ส่งของแทนใจนั้นที่พญานาคนุกธนดลมอบให้ส่งให้พระรูปหนึ่งและมือของเธอได้ถือรูปของสามีเธอที่แต่งงานด้วยคนนั้นเหมือนกับว่าสามีของเธอได้เสียชีวิตลงแล้วเธอในวัยชราได้ถือรูปของเขากลับไปในขณะที่ของแทนใจที่พญานาคนุกได้ให้ก็ไปอยู่กับพระสงฆ์แล้วแต่ที่น่าแปลกก็คือพระสงฆ์ท่านนั้นน้ำตาไหลออกมาราวกับว่าได้ทราบถึงเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดหรือนี่จะเป็นพญานาคนุกและนั่นก็จบเรื่องราวนี้ลงคาดว่านุกธนดลเนี่ยนะครับก็คง หลงรักมาตั้งแต่ตอนนั้น หรือไม่ก็ตั้งแต่ภพชาติที่แล้วนะครับคือตามความเข้าใจของผมนะครับนี่แหละครับเขาบอกว่าคนกับพญานาคมันฮักกันบ่ได้ดอกนะครับนี่ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับในเนื้อเรื่องนี้เพลงก็บอกอยู่แล้วครับว่าขั้นแมนเลือกได้อีหลีอย่าพอกันอีกเลยนะครับอย่าเจอกันอีกเลยโอ้ถือว่าขนลุกนะขนลุกจริงเนี่ยครับมันทำให้เราอยากดูต่อเลยครับอยากให้มีภาคต่อไปนะจริงๆน่าจะทำเป็นหนังได้เลยนะครับเนื้อเรื่องโอ้โหผ่านครับแล้วก็ CG ก็เหลือกินจริงๆคือโอ้โหทุกอย่างเหมือนมากอลังการมากนะครับภาพพญานาคที่เคลื่อนตัวนะครับกำลังจะลงสู่แม่น้ำดูเนียนไปหมดครับจังหวะเลื้อยนี่โอ้โหสวยมากชื่นชมฝีมือของคนทำ CG จริงๆฮะแล้วสายตาของนุกธนดลนี่คือแบบสื่อความรู้สึกได้ดีมากเขาแสดงได้ดีมากนะน้ำตานี่ไหลออกมานี่โอ้โหมันทำให้แบบใจเรานี่แบบรู้สึกได้เลยนะครับแล้วก็สาวน้อยคนนั้นด้วยก็แสดงดีด้วยตอนนี้คนก็เข้ามาฟังกันมากมายนะครับแม้ว่าเพลงนี้จะไม่ได้ลงช่องของก้องห้วยไร่เองนะครับก็ลงทั้งช่องของบุญมณีอ่อนวันนะนะครับซึ่งก็เป็นคนที่ลงทุนลงแรงไปกับเพลงนี้แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนหลักด้วยนะครับก็คือคุณกิ่งนะก็ได้มาลงบนช่องนี้ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าจะลงช่องของก้องห้วยไร่นะแต่ไปมาก็มาจบลงที่ช่องของพี่กิ่งนะครับก็ถือว่าเป็นเพลงที่เพราะมากเพลงหนึ่งของก้องห้วยไร่ก็ยังคงการันตีในเรื่องราวของบทเพลงเกี่ยวกับพญานาคบทเพลงเกี่ยวกับความเชื่อนะครับเป็นวิถีอีสานเนี่ยต้องยกให้เขาเลยก้องห้วยไร่แล้วเสียงของเขาขับกล่อมได้ลงตัวเป็นอย่างดีนะครับแล้วต้องบอกว่าความรู้สึกในใจต้องบอกว่าทำเป็นหนังเถอะครับเรื่องราวนี้โอ้โหสุดจริงนะฮะก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาชมเข้ามาติดตามก็เข้าไปชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ลงที่ช่องของกล้องนะแต่ว่าตอนนี้วิวค้างไปแล้วเชื่อว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงครับคุณจะเห็นว่ายอดวิวจะไปขนาดไหนนะครับตอนที่ผมดูนี่วิวค้างอยู่ที่ 17,000 นะฮะยอดกดไลค์ 29,000 นะครับคนกดไลค์เยอะกว่าคนดูได้ยังไงนะครับยอดวิวต้องแบบเป๊ะปังอลังเวอร์แน่นอนนะครับนั่นคือเรื่องราวของเพลงผูกกรรมก้องห้วยไร่นะครับวันนี้ก็ได้มารีวิวให้ฟังแล้วนะครับหากคุณชอบใจในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แอดมินด้วยนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ